ตอนนั้นมันกลัวมากแบบตัวสั่นแล้วก็แบบตัวมอมแมมแบบว่าตอนนั้นน่าจะประมาณ ตอนนั้นเราคิดว่ามันประมาณสองเดือน แต่พอไปถามหมอหมอว่าหมอบอกว่าน่าจะประมาณสี่ประมาณ สามสี่ เดือนผมเอารูปให้ดู จะมีแผลที่ท้อง ตอนนั้นก็รู้สึกสงสารมาก ตอนแรกก็รู้สึกแบบ ไม่โอเคนะ ไม่โอเคที่แบบเออเอ่อเอาแมวเข้าบ้านแล้วแบบกลัวกลัวตอนนั้นกลัวว่าจะได้เลี้ยงเอง เพราะว่ายังไม่ค่อยพร้อมที่จะแบบอยากจะเลี้ยงตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่พอไปเห็นจริงๆแล้วรู้สึกว่า สงสารน้องมาก เพราะก่อนหน้านั้นนะผมหาบ้านให้แมวไป ผมกับแฟนหาบ้านให้แมวไป ตอนนั้นแฟนก็อยากเลี้ยงตัวนั้น แต่ผมก็ยังบอกว่าอย่าอย่าพึ่งเลยอะไรเงี้ย หาบ้านให้น้องไป แล้วพอมาถึงอีเหนียวเนี่ย ก็คิดว่าจะหาบ้านให้เหมือนกัน แต่พอผมเห็นสภาพแล้วแบบผมแบบ มันเหมือนรู้สึกแบบถูกชะตา ก็เลยรู้สึกแบบเหมือนอยาก จะเลี้ยงดีไหมอะไรจะมาตบทำไมเนี่ยอย่าพึ่ง โอ้ ก็เลยคุยกับแฟน แฟนก็บอกเหมือนแบบหยอดหยอดกันมา เออ ตั้งชื่อให้น้องไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็คิดว่าเอาไงดีวะ จะเลี้ยงไว้ดีไหมอะไรเงี้ย ไปไปมา ตั้งชื่อ ตั้งชื่อว่าข้าวข้าวเนี่ย เพราะว่ามีข้าวโพดใช่ไหม คิดว่าจะแบบเออตั้งตั้ง <coughs> ตั้งชื่อ ว่าข้าวเหมือนกัน ข้าวกงข้าวแกงอะไรมาหมดเลยสักพักไปมาข้าวเหนียว เพราะว่า รู้สึกว่าตอนนั้นมันมันแบบ มันขี้เหนียวตัว ขี้เหนียวแบบไม่อยากให้จับเหมือนเหมือนเหนียวว่าขี้เหนียวเงินอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเออเอาข้าวเหนียวมันน่ารักดีเข้ากับตัวเมียอะไรอย่างเงี้ย แล้ว อ่ามันมีเออเหนียวมัน หางพิการ หางมันอาจจะใช้ไม่ได้ คือตอนแรกผมกับแฟนคิดว่า อ่า เป็นแมวสุภาพ แมวเรียบร้อย ไม่ยกหาง ไม่ขู่ ไม่อะไรเงี้ย อ๋อเปล่า กูไปหาหมอ หมอบอกว่า อ่า หางน้องใช้ไม่ได้นะครับ เออ หางน้อง เอ่อ พิการ ตั้งแต่แบบ ตั้งแต่แบบ อันเนี้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ดูดิ นี่ อันเนี้ย โคนเนี่ยใช้ได้ แต่ล่างลงไปเนี่ยใช้ไม่ได้ แล้วหางสวยมากเลยนะ หางสวยมากแต่ใช้ไม่ได้ ก็เผลอไปเหยียบด้วยแหละ แล้วก็เลยรู้ว่า อ๋อ มันไม่รู้สึก เนี่ย เนี่ย ผมจับเนี่ย มันยังไม่รู้สึกเลยนะ หางมันใช้ไม่ได้ แล้วอยู่ไปอยู่มาเขาเนี่ยก็คิดว่าอาจจะไม่ได้เลี้ยงว่าจะหาบ้าน แต่ตั้งชื่อแล้ว